ขอนอบน้อมถวายความเคารพแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นแม้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้วด้วยความเคารพอย่าง สูงยิ่งสุดเสียนสุดเกล้าครับ ขอนอบน้อมบูชาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ แล้วโดยชอบที่ภายใต้โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ ขอนอบน้อมกราบบูชาอภิวาทพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รับสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันเป็นเวลานานถึง สองพัน ห้าร้อย หกสิบห้า ปี ณ วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ ขออำนวยพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลอีกวันหนึ่ง ที่กระผมและอาตมาภาพได้เดินทางมาร่วม พิธีทำบุญทอดกฐินสามัคคีที่วัดป่าคำเจริญ บ้านเหล่าหลวง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วัดป่าคำเจริญแห่งนี้ ถือว่าเป็นวัดที่มีความเงียบและก็สงบสงัด โดยเฉพาะ นะที่นี่ถือว่าโชคดีที่สุด เพราะว่ามี พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวี สุวิทย์ปิยวิชโช หรือพระอาจารย์ปิยะโสพล ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก บ้านเกิดท่านอยู่ที่นี่ เมื่อย้อนหลังไปโดยประมาณ หกสิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่ง ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านจะมีอายุครบวาระ หกสิบ ปี ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ และ ย้อนหลังไปโดยประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาโดยประมาณ นะพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก ที่ผ่านมา ท่านได้มาพัฒนาบ้านเกิด ก็คือที่นี่คือวัดป่าคำเจริญ โดยนำศรัทธาสาธุชน นะมาพัฒนาในส่วนต่างๆ ดังที่ปรากฏอยู่ก็คือมีอุโบสถ ซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างมาก นะ เป็นศิลปะ ยุคสุโขทัย และจุดที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ท่านได้ สร้างขึ้นมาเพื่อน้อมบูชาคุณของพระรัตนตรัย โดยจำลองแบบ พระมูลคันธกุฏิ บนยอดเขาคิชกูฏที่นครราชคฤห์ รัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย และได้ มีการ จัดบวช สามเณรภาคฤดูร้อน และก็อบรมเยาวชน ทุกระดับ นะในรอบสิบปีที่ผ่านมา ถือได้ว่าท่านได้ ทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่บ้านเกิดของท่าน เปรียบเสมือนกับว่า ท่านได้ให้แสงสว่าง แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย โดยเฉพาะ เด็กๆและเยาวชน และพระภิกษุสงฆ์สามเณร ทั้งหลายทั้งมวลโดยเฉพาะในโครงการปลูกรากแก้ว พระศาสนาก็คือการให้ ให้ปัญญา โดยการให้ทุนสนับสนุน ให้การศึกษา เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต นะให้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิต นะโดยเฉพาะ นะเปรียบเสมือนกับว่า ชีวิตของเราที่เกิดมานั้น เกิดมาในท่ามกลางแห่งความมืด นะ ความมืดเพราะอวิชชาอวิชชาคือความไม่รู้ ได้ถูกห่อหุ้ม อยู่มากมาย นะ หลายภพหลายชาติ โดยเฉพาะ นะ โดยเฉพาะเราท่านทั้งหลาย นะทางภาคอีสานหรือทางภาคตะวันออกนี้ ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของประเทศที่อยู่ห่างไกลความเจริญ นะในทุกๆด้านในทุกๆเรื่องเมื่อย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปี หรือ หกสิบ ปีหรือร้อยปีที่ผ่านมานะเวลาจะ ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าเวลาจะได้รับความเมตตาอะไรจากใครเขา ก็ถือว่าอยู่ในระดับ ท้ายๆดังนั้นด้วยความที่ สำนึกรักบ้านเกิดนี่เองเพื่อที่จะให้ ญาติธรรมโดยเฉพาะเด็กๆและเยาวชนได้มีความสำนึกรักบ้านเกิด ได้ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รับการศึกษา และก็โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างศีลธรรม การสร้าง ศีลธรรมขึ้นมาเป็นเกราะ ป้องกัน จิตใจแล้วก็ควบคุมความประพฤติของ เด็กๆและเยาวชน นะท่านได้สร้างวัด ได้เสริมซึ่งวัดเดิมนี่เขามีอยู่แล้ว นะได้ให้แนวคิดได้ให้แสงสว่างทางปัญญา เปรียบเสมือนกับว่าแสงเทียนที่กำลังจุดอยู่ตรงจุดนี้ นะ ดังเช่นที่กล่าวแล้วว่า นะ รอบๆนี้อาจจะเต็มไปด้วยความมืด เมื่อท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้มาได้นำเทียนมาจุดเพื่อให้เกิดความสว่างขึ้น ก็ทำให้ความมืดนั้นหายไป แม้นหากว่า ความมืดนั้นจะไม่สามารถหมดไปทั้งหมดก็ตามทีแต่อย่างน้อยๆสถานที่แห่งนี้คือบ้านเหล่าหลวง วัดป่าคำเจริญอำเภอบ้านดุงนี้ ก็ยังมีแสงเทียน นะเป็นแสงแห่งธรรม ที่ท่านเจ้าคุณมีความประสงค์จะให้ เป็นแสงสว่างนำทางชีวิต นะให้ทุกคน นะได้มองเห็นความสำคัญ ของพระพุทธศาสนาได้มองเห็นความสำคัญของชีวิต เหมือนกับว่าท่านได้มาจุด จุดไฟหรือว่าส่องไฟจุดเทียนเพื่อขจัดความมืดคืออวิชชา ให้หมดไปสิ้นไป ดังนั้น นะแสงเทียน แล้วก็ แสงธรรม ที่ปรากฏอยู่ณสถานที่แห่งนี้ นะท่านเจ้าคุณจึงเปรียบเสมือนว่า ท่านเป็นอภิชาตบุตรของ บ้านนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ ซึ่งในอดีตนั้นเราเคยได้ยิน ชื่อของหลวงปู่เทพโลกอุดร นะหลวงปู่เทพโลกอุดร นะใครๆก็ อยากจะเห็นอยากจะพบอยากจะชื่นชมบารมี นะคำว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ตอนเด็กๆเนี่ยกับผมในธรรมาภาพก็คิดเหมือนกันเอ๊ะท่านอยู่ที่ไหนเนาะก็นึกแต่ว่าโอ้ท่านคงอยู่ทางจังหวัดอุดรธานีนี่แหละนะ ที่ว่าเรียกว่าเทพเนี่ยท่านคงเป็นเทวดาหรือว่าท่านคงเป็นพระที่ ประพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นพระที่อยู่ในถ้ำในป่าในเขา นะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ เรียกว่า เป็นพระที่ท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยบุคคล นะ โลกุตระบวกอุตระโลกุตระก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดรหมายถึงเป็นพระที่อยู่เหนือโลก นะดังนั้นจังหวัดอุดรธานีนี้ จึงถือว่าเป็นจังหวัดที่มี พระสุปฏิปันโนมากมายหลายองค์หลายท่าน โดยเฉพาะ นะล่าสุดนี้ ก็มีหลวงหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน นะซึ่ง ก็อยู่ที่วัดป่าบ้านตาดซึ่งก็ไม่ไกลจากที่นี่โดยประมาณห้าสิบกิโล หลวงตามหาบัวนี้ท่านก็เปรียบเสมือนว่า ท่านเป็น แสงเทียน และก็ที่ส่องธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้สว่างไสวไปทั่ว ภาคอีสานและก็ทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกเช่นเดียวกัน นะถือว่าเป็นแสงเทียนดวงใหญ่ ที่ได้ชูธรรมนำธงธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สว่างไสวขึ้นที่จังหวัดอุดรแห่งนี้ นอกจากนั้น ก็ยังมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระอุดมญาณโมลีหรือหลวงปู่จันศรีที่วัดป่าโพธิสมภร ซึ่งหลวงปู่ก็เป็นพระมหาเถระผู้มีเมตตา เรียกว่าเมตตาพรหมวิหาร นะเมตตาให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมสาธุชน นะภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยเป็นกำลังใจ เป็นผู้ชี้ทางสว่างนะเป็นผู้จุดเทียนแล้วก็ส่องธรรม นำทางให้ ศิษยานุศิษย์หลายท่านหลายองค์โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณพระราชยานกวีก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่ที่หลวงปู่ได้นำไปฝากไว้ ที่กรุงเทพมหานครณวัดบวรนิเวศณวัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อให้ท่านได้เป็น แสงเทียนดวงใหญ่ ที่จะได้ นำพา พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ กลับมา เจริญรุ่งเรืองณสถานที่แห่งนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีหลวงปู่ทูลขิปปปัญโยซึ่งถือว่าเป็นพระมหาเถระ ที่ ประพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้ที่ มี ความ เรียกว่ามีความเป็นเลิศทางปัญญา นะท่านได้ เป็นผู้ชูธงธรรมให้สว่างไสว โดยเฉพาะพระธรรมเทศนาของหลวงปู่ทูลขิปปปัญโยนั้น เป็นเป็นแสงสว่างที่ได้นำทางชีวิตให้แก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นะ ดังนั้น ยังมีพระมหาเถระอีกเป็นจำนวนมาก นี่ที่จังหวัดอุดรนี้ หลวงพ่ออินทวาย แล้วก็วัดป่าภูก้อน นะวัดป่าภูก้อนถ้าพูดถึงก็ถือว่าเป็น วัดป่าที่ได้รับการ สนับสนุนและอุปถัมภ์ ซึ่งถือว่าเป็นแสงเทียนแสงธรรมอีกจุดหนึ่ง ซึ่ง ใน ส่วนนี้คณะสงฆ์วัดพระรามเก้ามีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรสุธี ตามที่มีรายชื่อปรากฏอยู่นั้น แล้วก็มี ญาติโยมสาธุชน หลายๆท่านที่ได้ร่วมถวายการอุปถัมภ์เป็นการชูธงธรรมเป็นการจุดประทีป แล้วก็แสงสว่างให้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ ดังนั้น ขอชื่นชมและก็ขออนุโมทนา ในกุศลศรัทธาของคุณแม่อุบาสิกาปิยวัน ซึ่งทราบว่าตอนนี้ท่านก็เลยละสังขารไปแล้วแต่ว่าก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนในการ ชู เรียกว่าจุดแสงเทียนเพื่อให้เกิดธรรมอันสว่างไสวเกิดขึ้นในใจของผู้คนทั้งหลายที่จังหวัดอุดรแห่งนี้ และณจุดนี้ไม่ไกลก็คือคำชะโนด คำชะโนดอันเป็นที่อยู่ของพ่อปู่พญานาค พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าประทุมมา ซึ่งถือว่าท่านเป็น พระภูมิเจ้าที่ ที่ท่านสามารถขึ้นลง ยังโลกมนุษย์และก็ไปสู่โลกบาดาลได้ และปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าสถานที่ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ก็คือคำชะโนดเป็นที่พึ่งทางใจของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่เดินทางมาเพื่อ นะเพื่อที่จะ ตั้งจิตอธิษฐาน นะมารับ กุศลคุณงามความดีโดยเฉพาะ คำชะโนดนี้เป็นบ่อเกิดแห่งอริยทรัพย์ อริยทรัพย์ทั้งภายนอกและภายใน โดยเฉพาะอริยทรัพย์ภายใน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงประทานไว้นั้นมีเจ็ดประการ ก็คือหนึ่ง ศรัทธา สองศีลสามหิริ สี่โอตปะห้าพหุสุตะ หกจาคะเจ็ดปัญญา นะ ที่พูดถึงอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดประการนั้นเพราะว่า ถ้าใครก็ตามได้น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ น้อมนำเข้ามาสู่ดวงจิตดวงใจของตนเองนั้นผู้ที่มาคำชะโนดโดยเฉพาะมีความประสงค์ที่จะต้องการ ทรัพย์อันประเสริฐทางโลก ทรัพย์อันประเสริฐทางโลกจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องบำเพ็ญทรัพย์อันประเสริฐภายในให้เกิดขึ้นก่อน ดังนั้นเชื่อแน่ว่าผู้ที่เดินทางมาที่นี่ อาศัยพลังบารมีของเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินโดยเฉพาะพ่อปู่พญานาค พ่อปู่แม่ย่าซึ่งเป็นที่ สัมผัสได้เป็นเรื่องปัจจัตตังเป็นเรื่องที่ทุกคนสัมผัสได้ด้วยตนเอง ดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าเป็นดินแดนแสงเทียนแสงธรรม ที่จะนำให้ ผู้คนที่เดินทางมาที่นี่ได้เข้าถึงธรรมชาติ ธรรมชาติคือความสงบคือความสุขคือความร่มเย็นอันปรากฏอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ ดังนั้นวันนี้กับผมและอาตมาภาพ พระอาจารย์วิเชียรมีโอกาสได้เดินทางมาที่นี่ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวล ที่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยเฉพาะจากกรุงเทพมหานครได้มาร่วมมีส่วนร่วมสร้างศาสนวัตถุณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งมีหลายจุดหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นอุโบสถและก็เป็น วิทยาลัย เพื่ออาชีวศึกษา วิทยาลัยเพื่อสร้างอาชีพให้กับ ผู้คนที่อยู่ที่อำเภอบ้านดุงและจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ ที่จะได้พึ่งพาอาศัยนำไปประกอบอาชีพเพื่อให้เกิดอริยทรัพย์ทั้งภายนอกและภายใน นะเป็น โอกาสดีที่ อาตมาภาพและกับผมได้ปรารภมาแล้วทั้งหมดนี้ ดังนั้นท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีหรืออาจารย์พระมหาสุวิทย์ปิยวิชโชหรือท่านพระอาจารย์ปิยะโสพล จึงเปรียบเสมือนผู้ ที่มาจุดแสงเทียนเพื่อให้เกิดธรรมะสู่ดวงใจให้กับญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ในโอกาสนี้ วาระที่ท่านมีอายุเจริญอายุวัฒนมงคลมาครบ ถึงปีที่หกสิบ คือวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็ขอน้อม กราบถวายความเคารพ ขออำนวยอวยพรให้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชญาณกวี จงมีสุขภาพพรมัยร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เป็นแสงเทียนแล้วก็นำแสงธรรมณสถานที่แห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขออำนวยพรให้ญาติโยม ทุกคนทุกท่าน ที่ ที่นี่ก็คือวัดป่าคำเจริญและก็ญาติโยมสาธุชนทุกท่านโดยทั่วไปมีความสุขความเจริญเมื่อมาวัดป่าคำเจริญก็ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยที่สุดให้ได้รับธรรมอันสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือมรรคผลและพระนิพพานโดยการอันสมควรด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ